สวัสดีครับ ผม Toze Channel ตอนนี้อยู่ที่ Rain Hill นี่ครับเป็นต้นคริสต์มาสนะครับผม อยู่สุขุมวิท สี่สิบเจ็ด นี่ ใช่ เดี๋ยวเรามาพบปะสังสรรค์กับทาง สโนว์แมน กัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ Jingle bell, jingle bell, jingle all the way บาตาโตเป็นเซเฮ Jingle bell, jingle bell, jingle all the way โอ้เครื่องบินผ่านด้วยครับ โอ้โห นี่ทะลุตึกเลยนะ นี่เป็นไง <laughs> แอร์เอเชียด้วย บินผ่านนะครับพอดีเลยนะครับ แค่แหงนหน้าไปก็เจอเลย นี่ นี่ครับ ลุงเริงระบำอยู่ครับผม ใช่ Jingle bell, jingle all the way Oh what time it is so nice you let us so and say hey <laughs> Jingle all the way เอออ่า so and say อ่า โอเค เมื่อกี้พอดีคนเดินสวนใช่ไหม แล้วลุงจะขยับใช่ไหม ของผมเหรอ โอ้ยไม่ยาก ถ้าอยากให้ลุงขยับอีกรอบนึงนะ นี่จับมือลุงนี่นะ นี่ใช่ไหม เดี๋ยวลองนี้เลย อ่า โอ้เป่าจีนแต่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 เลยนะ อีกรอบไหมครับ <laughs> สวยๆย่านนี้จะเป็นย่านที่คนญี่ปุ่นเยอะอยู่นะ อ่า อ่า นี่มาแล้วครับ <laughs> แต่แต่แต่โอ้กว่าจะได้ จับตั้งหลายที <laughs> ไม่หรอกเมื่อกี้คนไม่รู้จับหรือเปล่าเขาเดินสวนไปลุงก็ขยับแล้วอะครับ เออเออ Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh what time it is to ride you the what I saw and say hey Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh what time it is to ride you the so and say เออน่ารักมากๆ คงจะเจอแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้น พอเข้าไปประมาณเดือนกุมภาปีหน้าดูแล้วไม่เจอกันแน่ๆนะครับ สุดยอดครับ เยี่ยม ไปก่อนนะครับ ลุงซานตาคลอสนะครับผมแล้วก็ สโนว์แมน ทั้งสองทั้งสองตัวตรงนี้อ่าไปก่อนนะครับสวัสดีครับโชคดีนะครับ ที่นี่เลยครับ Rain hill สุขุมวิท สี่สิบเจ็ด